โครงการ TOYOTA คนจริงสร้างสุขปีสองได้ไปติดตามความคืบหน้าของการนำนวัตกรรมเตาเผาน้ำส้มควันไม้ซุปเปอร์เซฟที่ทีมงานจิตอาสาได้นำไปช่วยเกษตรกรชาวบางคูจังหวัดลพบุรีนะครับเราไปดูกันนะครับว่านวัตกรรมชิ้นนี้จะช่วยเกษตรกรได้มากน้อยแค่ไหนและเกษตรกรมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
TOYOTA คนจริงสร้างสุขปีสอง หลังจากที่ทีม TOYOTA คนจริงสร้างสุขปีสองร่วมมือกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการชาวบ้านรวมทั้งอาจารย์ชวัฒน์หนูทองปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกษตรกรรมลงพื้นที่ไปช่วยแก้ไขปัญหาการทำนาแล้วยิ่งจนยิ่งเป็นหนี้ให้กับชาวบ้านบางคูตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีซึ่งสาเหตุหลักก็คือค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปกับสารเคมีปราบแมลงและวัชพืชที่มีราคาค่อนข้างสูงซ้ำร้ายยังส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวต่อตัวเกษตรกรเองด้วย เตาเผาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟนวัตกรรมที่มาจากภูมิปัญญาของคนไทยอาจารย์ชวัฒน์หนูทองทำให้ได้น้ำส้มควันไม้ต้นทุนต่ำนำไปใช้แก้ปัญหาการซื้อสารเคมีมาใช้ผ่านไปหลายสัปดาห์วันนี้เราลองมาดูกันว่าเกษตรกรที่บ้านบางคูมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
และตอนนี้เจฟฟรีย์ก็อยู่ที่นาข้าวของเกษตรกรที่ได้นำนวัตกรรมน้ำส้มควันไม้ไปใช้ในการไล่แมลงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าข้าวก็งอกงามดีทุกกอเลยครับ หลังจากที่นำน้ำส้มควันไม้มาใช้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างครับ
ก็ลดต้นทุนครับลดต้นทุนได้เยอะเลย
ชีวิตดีขึ้นไหมครับ
ครับดีขึ้นครับคือก็สุขภาพเราก็ คือดีขึ้นนะครับไม่ค่อยเป็นอะไรคือก็
คือไม่ต้องมาใช้สารเคมีแล้วใช่ไหมครับสุขภาพก็ดีขึ้น
ครับ ดีขึ้นครับ
หลังจากที่ทีมงานจิตอาสา TOYOTA คนจริงสร้างสุขลงมาช่วยแก้ปัญหาเห็นได้ชัดเลยว่าเกษตรกรที่บ้านบางคูกำลังเดินมาถูกทางแสงสว่างของการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกำลังเกิดขึ้นที่นี่โดยนวัตกรรมเตาเผาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟชิ้นนี้นั่นเองครับ
อาจารย์ครับหลังจากที่ได้สาธิตในเรื่องเกี่ยวกับเตาเผาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟนะครับมีชาวบ้านเขาสนใจมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เราสาธิตแล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านสนใจมากๆเลยพอก็พบว่ามันมีทางเลือกใหม่ที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยแล้วทำให้ลดต้นทุนการผลิตลงเนี่ยเขาสนใจทั้งมาสอบถามว่าเออมีแบบไหมจะสร้างเองก็มีหรือจะติดต่อมาบอกให้ให้เราสร้างให้ซึ่งเราก็ก็ก็เสนอไปทั้งสองแบบนะครับในการต่อยอดเนี่ยนะฮะผมคิดว่าการที่เราจะใช้น้ำส้มควันไม้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องมีการผสมผสานเพิ่มเติมเราอาจจะพยายามพัฒนาให้สามารถผลิตน้ำส้มควันไม้ได้มากขึ้นใช้เวลาสั้นลงหรือใช้วัสดุได้หลากหลายขึ้นเช่นใช้หญ้าก็ได้ใช้แกลบก็ได้ใช้เศษฟางข้าวก็ได้ตัวนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องไปหากิ่งไม้นะครับตัวนี้
และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนพึ่งพาอบตบางคูจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งที่นี่นะครับทางจิตอาสา TOYOTA คนจริงสร้างสุขก็ได้เข้ามาแล้วก็ช่วยแก้ไขในเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆครับ จากวันนั้นที่ทางจิตอาสา TOYOTA คนจริงสร้างสุขเข้ามาที่พื้นที่แห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ
ในพื้นที่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเลยนะครับทั้งเรื่องผักทั้งเรื่องสถานที่ภูมิทัศน์ต่างๆเนี่ยก็สวยงามขึ้นแล้วก็เมื่อเร็วๆก็มีคณะดูงานเข้ามาดูหนึ่งคณะแล้วครับ
และหลังจากที่ได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมเตาเผาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟนะครับ ชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนแปลงไงครับ
เขาก็สามารถนำนวัตกรรมใหม่นะน้ำส้มควันไม้เนี่ยสามารถไปใช้ในครัวเรือนแล้วก็ใช้ในเรื่องของกระบวนการปลูกผักนะครับแล้วก็ยังได้ทั้ง ถ่านคุณภาพดีก็คิดว่าการปลูกผักที่มันพวกเรารวมตัวกันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเริ่มต้นในเฟสต่อไปเนี่ยตอนฝนลงแล้วเนี่ยก็จะได้คิดว่าทั้งงบประมาณที่ได้สนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยก็จะมาช่วยเติมเต็มให้กลุ่มเราเนี่ยได้เดินทำกิจกรรมกันต่อต่อเนื่องนะครับ
ทุกวันนี้ที่ศูนย์สาธิตเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนพึ่งพาขององค์การบริหารส่วนตำบลบางคูที่นี่เปรียบเสมือนคลังความรู้ของเกษตรกรซึ่งทีมงานได้จัดทำข้อมูลและเตาน้ำส้มควันไม้ซูเปอร์เซฟเตาต้นแบบไว้ชาวบ้านในชุมชนที่สนใจเข้ามาศึกษารายละเอียดแล้วสามารถเอากลับไปทำใช้เองที่บ้านได้ทันทีโดยวัสดุอุปกรณ์นั้นก็หาได้ไม่ยากในชุมชน
หลังจากที่คราวที่แล้วนะครับเราได้นำองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำส้มควันไม้มาใช้ครับมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ลดต้นทุนได้เยอะค่ะ แล้วแมลงป้องกันแมลงได้
ทุกวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนจ้ะ เมื่อก่อนจากเมื่อก่อนเราไม่เคยแบบได้ขายได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าแมลงมันกวน แล้วพอมามีศูนย์เรียนรู้ของตำบลบางคูเป็นเตาเผาน้ำส้มควันไม้เราก็ ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มดีกว่าเมื่อก่อนน่ะ
และวันนี้นะครับภารกิจในการสร้างความสุขให้กับชุมชนบ้านบางคูจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับทาง TOYOTA คนจริงสร้างสุขก็ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่กลับมามีความสุขได้อย่างยั่งยืนอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีจิตใจรักด้านจิตอาสานะครับ รายการเรื่องจริงผ่านจอกำลังรับสมัครจิตอาสา เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมกับโครงการ TOYOTA คนจริงสร้างสุขปีสอง ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ